ครับหลังการชกแล้วครับแหลมก็กลับมาพักผ่อนที่ห้องนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้องพักกับโค้ชป๊อป
ครับ
แหลมครับวันนี้เกมการชกเป็นไงบ้างครับ
ก็ เรื่องแรกก็ ต่อยดีนะครับก็ต่อยดีอยู่ แต่ก็คือ มันก็คือแบบ ธรรมดา บ้านเขา กองเชียร์เขาเยอะ แล้วเขาก็มีกำลังกำลังใจของเขา
ครับ
เวลาเราต่อยเขา โดน เขาก็มีความรู้สึกประมาณนี้ ก็เหมือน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 ผมที่ไปต่อย ที่ต่อยบ้านบ้านบ้านเรา
ครับ
ที่ต่อยกับโยตะซาโตะมันก็มีกำลังใจเหมือนเหมือนแบบ แบบนี้แหละ
ครับ
นะฮะ แต่แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ผมก็จะสู้ต่อไป
ครับ
ก็ขอโทษแฟนมวยด้วยนะครับที่ ทำให้ผิดหวัง นะ
ครับ
ก็จะ สู้ต่อไปไม่ ผมจะไม่ไม่ท้อ ผมจะ ตั้งใจกว่านี้ครับผม ครับ
ครับ ก็หวังว่าแฟนมวยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้แหลมนะครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับ